ลูกปืนล้อหน้านาวาร่า มีแบบไหนบ้างครับนะครับคำถามนี้ก็คือเป็นคำถามจากน้องๆช่างนะครับ ถามว่านะ ลูกปืนล้อหน้าของนาวาร่าเนี่ยนะช่วยดูให้ผมหน่อยว่ามันมีแบบไหนยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าบางที แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีอาจจะเป็นเฉพาะลูกปืนอัดออกเพื่อเปลี่ยนบางทีอาจจะเป็นติดดุมแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับนะฮะอันนี้ก็คือนะครับลูกปืนล้อหน้าใน nissan navara นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มันก็จะเป็นลูกปืนที่ติดดุมนะครับคำว่าติดดุมก็ผมอธิบายไปหลาย ๆ คลิปแล้วเนาะก็น่าจะพอเข้าใจกันนะครับ ก็คือ มีลูกปืนติดมาพร้อมดุมดุมก็คืออย่างนี้นะครับ ติดมาพร้อมดุมนะครับ แต่ทีนี้ นาวาร่าเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นนาวาร่าตัวแรกนะครับ มันก็จะมีรุ่น ABS และไม่ ABS นะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตอย่างนี้สำหรับใครที่เป็นรุ่น ABS นะครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นเนาะก็คือตรงนี้ นี่คือสาย ABS นะครับ ก็คือมีสาย ABS ติดมาแบบนี้เลยนะครับเผื่อ เพื่อนๆหรือ น้องๆช่างหรือ ใครก็แล้วแต่ที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วเกิดการวิ่งไปแล้วเสียงดังไปเช็คออกมาแล้วว่าเฮ้ยลูกปืนเสียแล้วอยากจะลองสั่งมาเปลี่ยนเองนะครับ ก็ ให้ไปก้มดูว่าเฮ้ยของเราเนี่ยเป็นรุ่น ABS ไหมนะครับนี่รุ่น ABS ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ก็คือมีสาย ABS มา แต่ถ้าไม่ใช่ ABS ก็คือไม่มีสายก็คือเป็นรุ่นไม่มี ABS นะครับ ก็จะได้ใช้ตรงรุ่นที่เราใช้อยู่เนาะก็คือถ้าเรา เป็นรุ่น A แล้วเอารุ่นไม่ A มาเนี่ย อันเนี้ยมีปัญหาแน่ส่วน เราไม่มี A แล้วไปสั่งรุ่น A มาก็อาจจะไม่มีอะไรแต่ว่ามันอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้นมาอุด A เอาก็ได้แต่ว่าถ้าเราใช้ตรงรุ่นเลยมันก็จะดีกว่านะครับ ให้สังเกตที่สายเนาะ A ก็คือมีสายไม่ A ก็คือไม่มีสายนะครับ เป็นอีกหนึ่งความรู้เล็กๆน้อยๆที่จะมาแบ่งกันนะครับ นี่ลูกปืนล้อหน้านาวาร่ารุ่น ABS นะครับผมก็ ประมาณนี้ครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์นะครับ จะได้รับชมคลิปที่มีสาระดีๆ และบอกเพื่อนเพื่อนแบบนี้ทุกวันทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้กับลูกปืนล้อหน้านาวาร่า ABS ครับผมขอบคุณครับ